เองเขาอยากกินหมูสไลด์เสียบไม้ซีฟู้ดจังเลย
ครับ จุ๊บเองกัน
จุ๊บเองปะ
ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
จ้า
เขาเตรียมของมาแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยหั่นกะหล่ำปี หั่นผักชี หั่นมะนาว หมูเสียบไม้ไปจ้าแบบนี้เลยนะคะ นี่ได้แล้วหนึ่งไม้ เสียบไม้เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ อันนี้โรยผักรองไปก่อนนะคะ เราจะทำแบบกะหล่ำสุกค่ะ เรียงเลยค่ะเตรียมนึ่งค่ะ จ้าน้ำหยดแล้ว
ว้าว
น้ำจะปุด
ปิดปะ
นี่ปิดฝาค่ะเดี๋ยวรอหมูสุกระหว่างรอหมูสุกทำน้ำจิ้มกันค่ะกระเทียมพริกขี้หนูสวนผักชี น้ำตาลมะพร้าว นิดหน่อยผงนัว น้ำกระเทียมดอง มะนาว น้ำปลา ปิดฝา ปั่นเลย ละเอียดแล้ว
อืม
จะแซ่บปะ
มุนเลย
ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลย เป็นไง
สุกแล้ว
อื
ว้าว
ม โอ้น่ากินมาก
มาค่ะเรียงเลยเรียงใส่จาน ได้แบบนี้เราก็จะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
โอ้โห
นี่เลย เสร็จแล้วเมนูหมูมะนาวเสียบไม้
อื้อหือน่ากินมากเป็นจะแซ่บ
แล้วแซ่บปะ แม่ครัวชิมก่อน
ให้ชิมก่อนเลยนี่คนละไม้ก็อิ่มแล้ว
นี่ทุกคนค่ะคนละไม้ค่ะ
ว้าย
จุ่มไปอีกค่ะช่ำๆน้ำใจค่ะ
อันนี้จ้ะ
แมน
ว้า
ฮะ
อื้อหือ ว้าย
สุดยอดใช่ไหม
ชิม ชิมมานะ
ชิมเลยครับ
นี่ผักตุ้ยเนี่ยนะ
นั่นแหละสู้อยู่ไปเลย โอ้
แซ่บมาก
หมูสไลด์มันฉ่ำมากมันเข้าแบบกับน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ แบบ ซึมเข้าทุกส่วนของหมูสไลด์อะครับ
ใช่ จุ่มลงไป
อืมอร่อย